สวัสดีครับผมพี่ต้นนะครับสุวัชชัยสุทธิรัตน์นะครับ ในวงการดริฟท์เขาเรียกผมต้น จี เอ็ม เอ็ม ครับ ถามว่าประทับใจไหมที่ได้เข้ามาใช้ยาง Goodride ก็ต้องตอบว่ามากนะฮะตั้งแต่เข้ามาใช้ยาง Goodride เนี่ยผลงานผมก็เรียกว่า ชัดเจน ทำผลงานมีถ้วยมีโพเดียมมากขึ้นนะครับยาง Goodride เป็นยางที่ให้ผลตอบสนองในการขับ คม สั่งได้ประทับใจครับแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้มีส่วนร่วม ในทีม Goodride นะครับ
ครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมเบสนะครับในฐานะผู้จัดการทีมนะครับ อยากจะบอกว่า Goodride ไม่ใช่แค่ยางที่ใช้ในแนว racing หรือในวงการ drift เพียงอย่างเดียวนะครับ ยางบ้านๆก็มีนะครับ ถ้าสนใจนะครับบริษัทไทยทูยูครับ ผู้จัดจำหน่ายและผู้นำเข้า Goodride เพียงเจ้าเดียวนะครับในประเทศไทยนะครับ